โอ้สวยมากเลย ข้างล่างสวยมากเลย แต่ก่อนยังไม่ได้สวยขนาดนี้ แต่ว่าแต่ก่อนมันขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ก็ค่อยขึ้นไป แต่ทุกวันนี้เขาทำเป็นทางสองทาง นะคะ เป็นพญานาคนะคะสองตนนะคะ อ่า เป็นนาคราชนะคะ อันนี้ก็คือบริบทนะคะ บริบทที่สวยงามมากเลย โอ้ เป็นต้นไม้ โอ้ ตอนนี้เขามีมาสร้างตรงนี้ละสวยงาม นะคะ นี่คือ ปราสาทตาควายนะคะท่านผู้ชม มีหินก้อนใหญ่ด้วย โอเค เอาภาพสวยๆมาให้ท่านผู้ชมแล้วนะคะ มีคนเร่งพวกเราแล้วนะคะ